ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน คลิปนี้นะครับ เราจะมาลงเลขวิ่งนะครับวิ่งล่าง ไม่ใช่วิ่งล่างดิวิ่งบนนะครับ เลขวิ่งบนนะครับ2สูตร แต่สูตรมันเดินไม่ยาวแต่ก็เป็นระยะหวังผล นะ พี่น้องนะครับจำสูตรที่ผมเคยลงให้ได้ไหม ก็คือสูตรนี้ เป็นสูตร3ตัวบนตรงนะครับ3ตัวบนตรงแต่เขาไม่มาตามนัด นะครับ แต่สูตรมันก็ง่ายๆ นะครับงวดที่แล้วนี่189 184แต่เขาไม่ได้ออกอย่างนี้เขาออก863นะครับแต่ที่ผ่านมามันก็ตรงเห็นไหมมันเป็นสูตรระยะสั้นนะครับเป็นสูตรระยะสั้น เขาจะเดินตรงมาแค่1 2 3 4งวดนะครับเดินตรงมาแค่4งวดอันนี้มันเป็นสูตรระยะสั้น ถ้าเกิดบางครั้งนะครับบางครั้ง เราคำนวณได้ก่อนหน้านั้นสัก3งวด งวดที่4เราก็อาจจะได้ตรงอย่างนี้ นะ แล้วมางวดที่5นี้มันหายไปแล้วเห็นไหม แต่ไม่เป็นไรนะครับก็คือคลิปนี้ ก็ จะเอาวิ่งบนนะครับสัก2สูตรแต่ก็เป็นสูตรระยะสั้นเหมือนกัน มานะครับเผื่อว่า มันเดินต่อแล้วก็จับ2ตัวไว้หรือว่าเราจะหามาใส่อีกตัวหนึ่งเผื่อว่ามันเดินต่อเหมือนอย่างนี้เหมือนที่เราคำนวณมานะครับ โอเคงวด1เข้างวด2เข้างวด3เข้างวด4เข้า งวดที่5มันหลุด นะไอสูตรพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้ แต่มันจะไม่ฟุกสักงวดเลยเหรอ นะเพราะฉะนั้นผมหาวิ่งบน2สูตรมาก็คือมัน จะอยู่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอะไรก็ช่างมันนะครับ มันเป็น ระยะสั้นหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดมันเดินต่อให้เรา มา มันเดินต่อเราก็อาจจะโชคดีนะโอเคเข้าใจตามนี้นะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แต่มาทำให้ดูนะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ว่า ความน่าจะเป็นของงวดนี้มีโอกาสเบิ้ลโอกาสหามไหมอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่จะดูตัวเลขอย่างเดียวก็คงผิดหวังหน่อยนึง นะเพราะว่าของผมเนี่ยลงสูตรด้วยแล้วก็จะวิเคราะห์ ให้ฟังว่าความน่าจะเป็น นะครับ มันจะเบิ้ลจะหาม ไหมตัวเลขนะโอเคอันนั้นไว้ทีหลังค่อยว่ากันมา สูตรแรก นะครับ วิ่งบน มันตัวเล็กจัง วันที่มันออกวันที่2มั้งเนาะ วันที่2เดือน1มั้ง8ที่ไม่ใช่7แล้วนะ เราจะได้เลข2ตัวไว้ก่อนนะครับ สูตรแรก ก็ ไม่ยาก เหมือนเดิมนั่นแหละตามสไตล์ช่องของเรานะครับ สูตรแรกนี่ยังยึดสูตรเดิม นะครับยึดสูตรเดิม ยึดสูตรเดิมก็คือหมายความว่านะบางท่านก็อาจจะลืมไปแล้วล่ะเราจะใช้ หลักพัน นะครับก็หลักพันเนี่ยเราจะใช้หลักพันบวกหลักพันเห็นไหม8บวก8เป็น16นะครับ8บวก8เท่ากับ16เราจะวิ่ง6งวดต่อไปมันออก6 8บวก8เท่ากับ16เราจะวิ่ง6 2บวก2เป็น4เราจะวิ่ง4 6บวก6เป็น12เราก็วิ่ง2 7บวก7เป็น14เราวิ่ง4 9บวก9เป็น18เราวิ่ง8นะ8ก็ไปหลักร้อยบ้าง วันนี้นะครับ097หลักพันของเราก็คือ7เพราะฉะนั้นเราจะเอา7บวก7เท่ากับ14นะครับตัวแรกที่เราได้นะครับ ก็คือเลข4เขียนตัวแดงเลย นะครับ ตัวแรกที่เราได้ก็คือเลข4นะ มันอาจจะเดินต่อก็ได้ หรืออาจจะไม่เดินต่อก็ได้อันนี้ก็คือมาทำให้ดูให้พี่น้องพิจารณานะ พันบวกพันนะครับ หน่วย10ร้อยพัน ก็คือหน่วย10ร้อยพันนะพันบวกพัน8บวก8เท่ากับ16ออกที่6 5 8บวก8เท่ากับ16ออก6 2 2บวก2เป็น4เราวิ่ง4มันมา110หน่วยช่างมันนะ2บวก2เป็น4 6บวก6เป็น2 7บวก7เป็น4 9บวก9เป็น8งวดนี้นะครับ7บวก7เท่ากับ14เราได้แล้วตัวหนึ่งก็คือเลข4นะได้แล้วตัวหนึ่งก็คือเลข4ต่อไปนะครับ เป็นสูตรที่2นะครับ เขียนไว้นี่ก่อนก็ได้แต่อันเนี้ยที่ผมเขียนไว้อย่างเงี้ยก็คือผมทำไว้คำนวณนะครับพี่น้องจะเห็นว่ามีบางจุด สีดำๆเล็กๆก็คือตำแหน่งที่ผมคิดไว้ ไว้ทำ110หน่วยอะไรแล้วแต่นะ แล้วมาดูนะครับ สูตรที่2นี่ เราจะใช้นะครับตัวนี้ ใช้ตัวนี้ ใช้แค่เลขแค่ตัวเดียวเหมือนกัน นะครับ งวดแรกนะครับ เราจะใช้3คูณนะ คูณ3ออกจากกล้องขอโทษ <laughs> ใช้หลักหน่วยครั้งที่1นะครับใช้หลักหน่วยครั้งที่1เห็นไหมมันจะมี1 2 3 4นะครับเราจะใช้หลักหน่วยครั้งที่1นะครับคูณ3หรือบวกกัน3ครั้งนั่นเองนะครับ3คูณ3เท่ากับ9นะ3 3 9ผลออกที่9 6 2นะเข้ามาที่เลข9นะ3คูณ3นะครับหรือว่า3บวกกัน3ครั้งนั่นแหละ หลักหน่วยครั้งที่1คูณ3นะ3 3เท่ากับ9 9มานะโอเค ต่อไปนะครับ8คูณด้วย3 8คูณ3เท่ากับ24 4นะครับ มาเข้าที่10กับหน่วยงวดแรกมันมาที่หลักร้อย ต่อไป4คูณ3นะครับ4คูณ3เท่ากับ12 4คูณ3เท่ากับ12ได้เลข2มันจะเป็นอย่างนี้2ก็ มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก10นะครับ ไอ้110เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะมันมีวิธีของมันอยู่ ต่อไปนะครับ6คูณ3 6 3เท่ากับ18นะ6คูณ3เท่ากับ18 8นะครับ มาที่หลักร้อย งวดต่อไปเหมือนกันนะ6 2 6ใช่ไหม6คูณ3 6คูณ3เท่ากับ18นะครับ8ก็มาที่หลักร้อย วันนี้ เราจะเอา0คูณ3 0ไปคูณอะไรมันก็คงได้ตัวของมันเองนะครับเพราะว่า0 0คูณ3ได้เลข0นะเพราะนั้นนะครับ ปากกานี่มันก็เลอะมากแล้วล่ะ นะถ้าเกิดว่ามันเดินต่อนะครับ อ๋อตัวที่มัน ออกอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ ทำไมมันจะไม่ออกมันต้องออกสิ ปากกาอาจจะไม่ออกแต่ตัวเลขมันอาจจะออกก็ได้ วิ่ง นะ มันได้เลข2ตัวแต่ทีนี้เขาจะเดิน110หน่วยเราก็ยังไม่รู้เพราะว่ามันเป็นวิ่งแค่2ตัวนะครับ นะมันเป็นวิ่งแค่2ตัวแล้วมันยังเป็นสูตรที่เดิน สูตรเนี้ยก็ใช้ตั้งแต่ก่อนแล้ว นะไอ้ที่ว่าผมทำ3ตัวให้นะพันบวกพันเนี่ย8บวก8เท่ากับ16อะไรพวกเนี้ย แล้วก็นะครับมันมีอีกสูตรนึง เราจะหาตัวจับนะครับหาตัวจับ พี่น้องจำสูตรนี้ได้ไหม อันนี้ปิด จำสูตรนี้ นะครับ สูตรมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแสนบวกกัน2ครั้งบวก หลักพัน1ครั้ง นะ9บวก9เป็น18 8บวก3เท่ากับ11ได้เลข1 1บวก1เท่ากับเลข2 2บวก4เป็น6 1 2 6อย่างนี้นะจำไว้จำไว้ แล้วหรือแคปหน้าจอแล้วก็ไปทำดูเองก็ได้นะ9บวก9นะแสนบวกกัน2ครั้งนะครับ9บวก9เท่ากับ18 8บวก3เท่ากับ11ได้เลข1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6ได้1 2 6หรือว่าถ้าจะเอาเลขตัวแทนก็คือ เนี่ย1กับ6 8กับ3อย่างนี้นะ 9แล้วก็0แล้ว9กับ4 0กับ5 8กับ3อย่างนี้อ่ะ งวดนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยว มันมีอีก ใบหนึ่งที่ผมให้ดูยาวๆเนาะ อันนี้เราได้0กับ4คือผมจะไม่ค่อยได้เตรียมพร้อมเท่าไหร่เด้อเดี๋ยวก็ ไอ้เจ้า127ผมไปไหนเนาะอยู่เลี่ยมไหน ใจเย็นรอก่อนแป๊บนึง นะ นี่แหละ คุยกับผู้เฒ่าเว้ากับคนหลงคนลืมกะจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ผมจะเทียบให้ดูนะ ผมเขียนไว้แล้วล่ะ โอเค เจอแล้ว ก็คือ สูตรเดิมนั่นแหละ สูตรเดิม ที่มันได้ สูตรเดิมที่มันได้126ก็คือสูตรนี้แหละ นะครับ ก็คือตัวนี้ที่ผม บอกเมื่อกี้นี่แหละ แสนบวกแสนแล้วก็บวกหลักพัน นะครับได้เท่าไหร่ก็บวกตามนี้มันจะเป็นอย่างนี้ นะถ้าบวกไม่ตรงก็อย่าว่า ผมบวกผิดนะ พี่น้องอาจจะเข้าใจผิดเองตัวบวกมันก็คือ แสนบวกกัน2ครั้งบวกหลักพัน1ครั้งนะ6บวก6เท่ากับ12 2บวก9เท่ากับ11ได้เลข1เนี่ยได้เลข1 1บวก1มันเป็น2 2บวก4เป็น6 1 2 6นะของงวดที่แล้วนะครับ ทีนี้ ผม ทำแบบยาวๆให้ดู นะครับ เนี่ยพี่น้องจะเห็นว่าตัวหน้า เป็นเลขตัวเดียวกันก็คือแสนบวกกัน2ครั้งนั่นแหละ แล้วก็ไปบวกหลักพันนะครับ อันนี้ผมอาจจะ พูดแบบ ยืดเยื้อหน่อยนะอยากให้พี่น้องเข้าใจแสนบวกกัน2ครั้งนะพี่น้องจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นเลขตัวเดียวกันบวกกัน2ครั้ง แล้วก็ไปบวกที่หลักพันนะครับอันนี้ผมเดินยาวให้ดูนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับอันนี้ตั้งแต่ปีใหม่เลยมั้งหรือก่อนปีใหม่หรือปี67เลยล่ะนะ กี่งวดก็ไม่รู้นับดูเอง มันมีผิดนะมีผิด2งวดหลังจากที่ผิดแล้วนะครับ เขาจะไม่ผิดเลยนะครับ ยิงยาวมายิงยาวมางวดที่แล้วมันเป็น126ที่ผมให้ดูนั่นแหละ126นะหวังว่าคงจำได้นะครับ งวดนี้มันเป็น782นะ782เพราะฉะนั้นนะครับ หลักแสน <coughs> เดี๋ยวผมจะบวกให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ กัน คือผมไม่ได้เขียนไว้ อยู่แต่มันอยู่ในใบคำนวณนะ ตัวเลขที่ออกมันเป็น097นะครับ097เพราะนั้นหลักแสนก็คือเลข0เราเอา0บวกกัน2ครั้งบวกหลักพันก็คือเลข7นะครับ0บวก0บวก0บวก7มันก็ได้เลข7 7บวก1เป็น8 8ไปบวกที่เลข4เท่ากับ12 782นะครับได้782นี่ไอ้782เรามันไม่มาชนกับตัวนี้ นะ ขออนุญาตนะครับเพื่อ ตัวฟุก อาจจะเป็นแค่ตัวโต๊ดนะ เราก็407 408 402อาจจะเป็นแค่ตัวโต๊ดเพราะว่าไม่ได้ปักหลักนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นนี่แหละ047 048 042นะครับ หรือเราจะเอาพวกนี้มาไว้หลักร้อยก็คือ7 0 4 8 0 4และ204นะครับ ก็ไม่รู้ นะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เขาเดินยาวแล้วเขาไม่ผิดแล้วเขาเดิน10หน่วยนะครับไอ้782นะ พี่น้องดูนะครับแล้วก็ไปทำดูเองก็แล้วกัน นะ เขาเดินแค่10หน่วยมาหลักร้อย แบบโดดๆครั้งเดียวก็คือ เนี่ย ทำแล้วไม่ได้015ออกแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็คือ044มาแค่หลักร้อยโดดๆ ตัวเดียวก็คือเลข0น่ะเข้ามาหลังแต่ก่อนหน้านั้นนะครับหรือพี่น้องจะย้อนไปอีกก็ได้ย้อนขึ้นไปข้างบนย้อนย้อนย้อนไปหลายๆงวดก็ไม่ว่ากัน ก็คือเนี่ยได้782นะครับออก797เขาก็เดินแล้วงวดต่อมาก็782เหมือนกันแต่เขาก็หลุดไป อันนี้คือก่อนหน้านั้นนะครับ ถ้าเราจะเอาแบบไม่หลุดเลยก็ตั้งแต่งวดที่ออก598แล้วพี่น้องสังเกตว่า เขาจะเดินนะครับหลัก10 หลักสิบก็จริงมีมาหลักหน่วยด้วยนะครับ แล้วก็หลักสิบ แล้วก็หลักสิบหายไป2งวด3งวด4งวด5งวด มาหลักหน่วยนะครับแล้วก็ไปหลักร้อยแล้วก็มา เดินอย่างนี้ นะ6เพราะว่า นี่ไงเลข6อันนี้เลข4เลข1เลข0เข้าไปหลักร้อยแค่งวดเดียวนะครับเขาจะเดินแค่10กับหน่วยนะครับเพราะนั้น ตัวเลขที่จับไอ้ชุดเนี้ยนะ ไม่รู้ มันจะไปตรงกับพี่น้องบ้างหรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย นะครับ เป็นเลขอยู่ถึง9ชุด นะ แคปหน้าจอไว้ก่อนแคปหน้าจอไว้ก่อน แต่ยังไม่ฟันธงนะแคปหน้าจอไว้ก่อนตามที่อธิบายให้ฟังนะครับ แล้วทีนี้นะ ความคิดส่วนตัวนะครับความคิดส่วนตัวถ้าเกิดว่า เขาไม่มาตามนี้ นะครับ พี่น้องก็อาจจะถามว่า ถามหาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย อะไรก็แล้วแต่พี่น้องมาดูตัวนี้ทีนี้ นี่แหละ ก็คือเลขวิ่งก็จริงแต่มาออกแนววิเคราะห์นะครับมันได้782นะพี่น้องสังเกต782เขาเบิ้ล เขาหามนะครับเลขหาม ตัวเลขที่ทำก็คือ782นะเขาหามก็คือ979นะครับเขาหามเป็นเลขหาม และ782จริงแต่มันไม่เข้าเลยมันหลุด ให้ดู782ไว้ ไล่มา782งวดแรกเขาหามนะ มาอีกแล้วก็782อีก782วันนี้ ออกเลขหามครับ626หามแล้วนะถ้าทำได้ ลักษณะว่าทำได้782นะครับ ทำออกมาแล้วบวกกันแล้วมันได้782เขาหาม7 979แล้วก็ ทำได้782อีก เขาหาม626นะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้น782เราไม่มีนะครับเราไม่มี782เลย มาดูอีกนะครับ ทำได้126นะทำได้126เขาเบิ้ล นะครับ ทำได้126นะเขาเบิ้ล116มีอีกไหม126อันนี้คือเราทำได้126เขาเบิ้ลนะ มาอีกนี่นะครับ126อีก ก็เบิ้ลหน้าอีกนะครับ เนี่ยเขาเบิ้ล ซึ่งทำได้เลขตัวเดียวกันก็คือ126ออก662ได้126ออก116ก็คือลักษณะการทำตัวเลขที่คำนวณออกมามันเหมือนกันแล้วเขาเบิ้ลเหมือนกัน แล้วก็ทำได้782นะเขาหาม แล้วก็มาทำได้782เขาก็หาม เป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นเลขหาม วันนี้ไม่หามหรือเบิ้ลนะครับไม่หามก็อาจจะเบิ้ล นะครับ ไม่เป็นเลขหามก็อาจจะเป็นเลขเบิ้ล ถ้าไม่หามก็เป็นเลขเบิ้ลแต่ที่แน่ๆเราจะติดตัวนี้ไว้นะครับ40หรือว่า04นะไอ้4004มันก็เป็นระยะสั้นหน่อยนึง อาจจะเป็น440หรือ004หรือเปล่าหรือว่าเป็น404นะให้พี่น้องไปพิจารณานะครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆแต่ที่แน่ๆก็นำเลขวิ่งมาให้นะครับ2สูตร เขียนตรงนี้ก็แล้วกัน วิ่ง0วิ่ง4แล้วหาเดี๋ยวเราจะหาเลขวิ่งอีกตัวหนึ่งมาใส่แต่ไอ้782เขาก็ไม่เคยหลุด10หน่วยอยู่แล้ว นะครับ782เขาไม่เคยหลุด10หน่วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ชุดเนี้ยมันก็ไม่แน่นะบางท่านก็อาจจะไม่สนใจเท่าไหร่บางท่านก็อาจจะบอกว่ามั่ว นะแต่ก็ นั่นแหละตามที่วิเคราะห์นะ โอเคคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะคุยกันไปแบบยาวๆหน่อย นะเป็นการวิเคราะห์ด้วยเป็นการวิ่งด้วยมันก็แล้วแต่ นะครับความคิดเห็นของพี่น้องหรือบางท่านอาจจะชอบแบบ041อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ